สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่อง YouTube เฮงรุ่งเรือง ห้าเก้า และก็ทางช่องเพจ Facebook เฮงรุ่งเรือง ห้าเก้า ช่องจริงครับ วันนี้เป็น เมื่อวันที่ ยี่สิบ นะครับ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตามที่พ่อเฮงได้นำเสนอแนวทางของอาจารย์ดาวพระเสาร์ ให้กับพี่น้องท่านผู้ชมได้รับชม ในคลิป แรกนะครับคลิปที่แล้วมานี่จะเป็นชุด ชุดเต็ม กับชุด สามโตนะครับเนาะ กับชุดสามโต ซึ่งชุดสามโตมีอยู่สี่หางนะครับที่เพิ่นคัดออกจากชุดเต็มมาแล้ว ข้อมูลที่พอเฮงนำเสนอไปเมื่อนั้นเนาะครับเนาะเป็นชุดสามตัวของอาจารย์ดาวพระเสาร์ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกเก้านะครับสามตัวสี่ชุด มีเก้าศูนย์สาม ห้าสองสี่ ห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็สี่หกเจ็ด นี่เป็นคลิปที่พอเฮง ให้ไป นะครับในชุดสามตัวนะครับเนาะ เมื่อนี้ อาจารย์เพิ่นส่ง ชุดสองตัวนะครับอาจารย์ส่งชุดสองตัวมาให้แล้ว นะครับ นี่เป็นเทศไปแล้ว สำหรับชุดสองตัวของอาจารย์ดาวพระเสาร์ ในงวด วันที่หนึ่งมีนาคม หกเก้า นะครับ นี่มาเบิ่งไปพร้อมๆกับพ่อเฮงครับ ว่าอาจารย์เพิ่นสิมี คู่ใดแน่นะครับอันนี้เป็นชุดสองตัวนะครับขอย้ำว่าเป็นชุดสองตัว อันนี้ชุดสองตัวนะครับขอย้ำเป็นชุดสองตัว ชุดสองตัวก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ชุดเหมือนกันนะครับ มีอยู่สี่ชุดเหมือนกัน อันนี้ตัดมาแล้ว เป็นตัดมาให้แล้วครับ เอฟ ซี บางท่านก็อาจจะบ่ทันได้เข้าใจเป็น เอฟ ซี ใหม่นะครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ก็กดติดตามไว้นะครับเด้อ จะมีอยู่ มีสามศูนย์ มีห้าหนึ่ง มีสี่สอง มีเจ็ดหก นี่คือชุด สามตัวของเพื่อนนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมกับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ รัฐบาลไทยนะครับเด้อ น่าจะชัดเจนอยู่แล้วนะครับเนาะ เป็นรัฐบาลไทยนะครับ มีสามศูนย์มีห้าหนึ่งมีสี่สองมีเจ็ดหกครับ แนวทางของอาจารย์ดาวพระเสาร์ ในงวดนี้ งวดวันที่หนึ่งนะครับงวดวันที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งมีนาคม หกเก้านะครับแนวทางของอาจารย์ดาวพระเสาร์ ก็สิมีอยู่ เนี่ยกันเพิ่นตัดออกมา สี่คู่ นะครับ สองตัวสี่คู่ ก็สิมีอยู่ ตามที่พี่น้องเห็นคือสามศูนย์ ห้าหนึ่ง สี่สอง แล้วก็เจ็ดหก ครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับครบ ครบถ้วนกระบวนความ กันเบิ่งในโทรศัพท์ก็สิบ่ชัดนะครับ เป็นเงานะครับ แสงสะท้อน ทั้งชุดเต็ม ทั้งชุด สามตัวสี่คู่ แล้วก็สองตัวสี่คู่ บาดนี้ก็สิเหลือนะครับที่เหลือนี่ก็สิเหลือ สามตัวหนึ่งหาง นะครับสามตัวหนึ่งหาง เพิ่นที่คัดลงไปอีกนะครับคัดตัวชุดที่เพิ่น มัก ลงไปอีก งวดที่ผ่านมาเกือบสามตัวแตกนะครับ อืม เกือบเกือบสามตัวแตกงวดที่ผ่านมา เพิ่นให้หกสามสี่ นะครับเพิ่นให้หกสามสี่มันออกห้าหกสาม ผิดแต้มหนึ่งครับคันแม่นสี่เปลี่ยนห้าก็สิ เข้าสามตัวโต๊ดนะครับ เข้าสามตัวโต๊ด อย่างน้อยๆก็ต้องได้โต๊ด สถิติของเพิ่นนี่เข้าสามตัวตรงสามงวดซ้อนพุ่นนะครับ อาจารย์ดาวพระเสาร์ จากสถิติ สามตัวตรงสามงวดซ้อน กับมาเข้ามา สองตัวแบบนี้แหละครับ แบบเขาบ่เต็มที่นะครับเขาบ่เต็มที่มาเข้าสองตัว เข้าสามตัว ท้ายหมุนสามเทื่อจังซี่นะครับ แต่ก็ ผิดอยู่สองงวดนะครับตามที่พ่อเฮงตามเพิ่นมา นอกนั้นเขาเบิดทุกงวดนะครับ แต่คันเราเล่นแบบมีสตินะครับให้คุณเล่นอย่างมีสติก็จะโชคดี คือบ่เอาตัวเดียวโป้งเลยจังซี่นะครับ เพื่อนำ นะครับ คือจังซี่แหละครับเนี่ยชุดสองตัวกันพี่น้องมักในชุดนี้ ก็ตามเบิ้งนะครับก็ไปกลับเอา นี่ ถ้าชุดสองตัวก็ไปกลับเลยนะครับ เป็นแนวทางของเพิ่นงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกเก้าครับ พี่น้อง เอฟ ซี ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ บางท่านก็สิว่าอยู่คือบ่เอาข้อมูล งวดบางหันมาให้เบิ่งแหน่นะครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้ที่เข้ามา ตามใหม่ๆนะครับเขาเพิ่งเข้ามาเจอ ก็สิบ่งจากข้อมูล ก็สามารถเบิ่ง เบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับ เพราะว่าพ่อเฮงเอามานำเสนอประจำและย่านพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นตามอยู่แล้วเพิ่นก็สิเบื่อเนาะครับเนาะ สามารถเบิ่งย้อนได้นะครับ อาจารย์ดาวพระเสาร์นี่ เอฟ ซี เพิ่นหลายนะครับ เอฟ ซี เพิ่นหลาย โดนๆเพิ่นก็สิมาให้เสียงสัมภาษณ์เทื่อนึงยืนยันตัวตนนะครับ นานๆอาจารย์จะให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันตัวตนว่ามีตัวตน สังเกตเบื้องขันเลขเพิ่นออกนี่หลายๆอาจารย์ก็สิออกมาคล้ายๆกันครับ ที่พอเฮงเอามานำเสนอนี่ก็คือเพิ่นให้มาแต่มื้อแรกเลยนะครับ หลังจากประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะครับ หลังจากประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วอาจารย์ก็ให้มาเลย อย่างน้อยๆก็เป็นคลิปที่สามที่พอเฮงจะปล่อยแต่ละงวดนะครับ งวดนี้เพิ่นให้ตัวนี้พี่น้องแคปเอาไว้ เป็นข้อมูลประจำตัวพี่น้องนะครับเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับหากที่อยากลงทุนก็อย่าลืมแนวทางของอาจารย์ดาวพระเสาร์เอาก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงให้สุขโซกันมันเด้อครับเด้อให้ร่ำร่ำรวยๆครับงวดนี้ เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ